สวัสดีครับ ช่อง LMT Group มีผ้าห่มไฟฟ้ามาแนะนำกับ Makita Cordless Heated Blanket ผ้าห่มไฟฟ้าที่รองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 12 โวลต์ และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 18 โวลต์ ใช้งานง่าย เพียงเสียบแบตเตอรี่ของทาง Makita เข้ากับผ้าห่ม พร้อมช่อง USB สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟน ปรับอุณหภูมิได้ 3 ระดับ มีไฟ LED บอกระดับอุณหภูมิ ไฟสีแดงให้ความร้อนสูง ไฟสีขาวให้ความร้อนปานกลาง และไฟสีน้ำเงินให้ความร้อนต่ำ เนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ 3 ชั้น เนื้อผ้าด้านในนุ่มลื่น ห่มสบาย เก็บอุณหภูมิได้ดี มีกระดุมสำหรับติดเพื่อความกระชับ ขนาดเล็ก กระทัดรัด น้ำหนักเบา พร้อมถุงเก็บผ้าห่ม พับเก็บง่าย นำไปใช้งานได้ทุกที่ตามความต้องการ สามารถนำไปซักทำความสะอาดได้ สัมผัสความอบอุ่นกับผ้าห่มไฟฟ้าของทาง Makita